ของสมเด็จพระนางเจ้า ห้าสิบห้าของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ผู้ต้องขังทั่วประเทศได้รับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นที่มีชั้นและประพฤติปฏิบัติดีในเรือนจำทั่วประเทศ สำหรับเรือนจำจังหวัดกระบี่ นะครับเรือนจำจังหวัดกระบี่ได้รับเกียรติสูงสุดจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทุกท่านที่เป็นคณะ เข้ามาร่วมในพิธีในเช้าวันนี้ ครับลำดับต่อไปผมขอกราบ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านประสิทธิ์โอสถานนท์ได้โปรด ถวายเครื่องราชสักการะเปิดกรวยดอกไม้ณ โปรดกล่าวรายงาน ถึงความสำคัญของการพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องขังณเรือนจำจังหวัดกระบี่ในวันนี้และขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
ในพิธี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสมเด็จพระบรมโกษาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มีความประพฤติดีให้ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษและปล่อยตัว ซึ่งในการพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ ได้มีพระมหากรุณาธิคุณให้ปล่อยปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์คดีความผิดเล็กน้อยผู้เจ็บป่วยพิการหรือทุพพลภาพและผู้ที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี รวมถึงคนชรา เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านั้นได้กลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ของสมเด็จพระบรมโกษาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมาร ผู้ต้องราชทัณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายซึ่งกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนองค์กรต่างๆได้ร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมให้กับบุคคลดังกล่าวทั้งให้การศึกษาการอบรมพัฒนาจิตใจ การฝึกทักษะอาชีพและแนวทางประกอบอาชีพเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างปกติสุขมีอาชีพที่สุจริตไม่เป็นภาระและไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีให้โอวาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ผู้ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ชายจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนหญิงสิบสามคนรวมหนึ่งร้อยสามสิบคนในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
จังหวัดกระบี่ท่านอัยการจังหวัดกระบี่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้บัญชาการเรือนจำ ท่านผู้นำศาสนา ทางผู้ต้องราชทัณฑ์ที่จะ พ้นโทษทุกคนนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดี ที่จะมาเป็นประธานในพิธีปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ ที่รับการอภัยโทษในโอกาส พิธี มหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษา แล้วก็ในพิธี วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารที่มีพระชนมายุครบ หกสิบพรรษา ในมหามงคลสำคัญดังกล่าวนั้น ก็ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ของ ผู้ต้องราชทัณฑ์และครอบครัว พระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ ผมขอใช้โอกาสนี้แสดงความยินดีกับ ผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ แล้วก็ขอที่หัวมีต่อพวกเรา ในวันนี้ทุกคน เพราะว่าพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ทุกคนได้มุ่งมั่น นำความรู้ ที่รับการฝึกอบรม จากเรือนจำแห่งนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพ พยายามที่จะ ประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในความซื่อสัตย์สุจริต ถ้าหากทำสิ่งเหล่านี้ได้แล้วก็เชื่อว่า เอ่อเรา พวกเราทุกคนที่อยู่ในวันนี้ จะเป็นถือว่าจะได้ทำงานสนองพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้มีต่อพวกเรา นะครับ ขอให้ทุกคนรำลึกในพระเมตตา พระอะไรที่ล่อแหลมอะไรที่มันจะเสี่ยง สุ่มเสี่ยงต่อ เอ่อการพ้นจากมาตรฐานที่แห่งนี้ ก็อย่าไปทำ นะครับอย่าไปทำอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระเจ้าอยู่หัวได้ได้พระราชทานไว้นั้นขอให้ทุกคนได้ได้น้อมนำใส่เกล้าใส่กระหม่อม นะครับแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ นะครับขณะเดียวกันผมคิดว่า ผมดู หน้าตาแต่ละคนแล้วอายุก็ไม่มากนะครับส่วนใหญ่อายุไม่มาก ก็อยากจะฝากว่าให้ได้ ไปศึกษา โลกภายนอกอาจจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่จะเป็นการฝึกอาชีพเพื่อจะให้การ ดำเนินชีวิตของเราในอนาคตนั้น เป็นไปได้อย่างดีนะครับขณะเดียวกันสังคม ข้างนอก
ลำดับต่อไป ขอเชิญผู้ต้องขัง ทุกๆคนนะครับที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในการพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ ได้ยืนขึ้นกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับเชิญยืนนะครับ กล่าวตามผมนะ ข้าพเจ้า ขอกล่าวคำปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าพเจ้าจะหมั่นทำความดีพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ อันประเสริฐยิ่งตลอดไป นั่งครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าและคณะครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าและคณะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็กราบเรียนเชิญท่านครับ มาตั้งแถวเลยนะครับ ท่านที่สองครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกระบี่ครับขอกราบเชิญครับ ท่านที่สามนะครับ ผู้อำนวยการ ประจำศาลจังหวัดกระบี่ครับ ท่านที่สี่อัยการจังหวัดกระบี่ครับ ท่านที่ห้าผู้อำนวยการคุมประพฤติจังหวัดกระบี่ครับ ท่านที่หกผู้อำนวยการบังคับคดีจังหวัดกระบี่ ท่านที่เจ็ดนะครับ ปวจ จังหวัดกระบี่นะ กราบเรียนเชิญครับ ท่านที่แปดผอสวทจังหวัดกระบี่นะครับหรือตัวแทนครับ ท่านที่เก้าท่านอัศนาวีมุกุละประธานกรรมการศาสนาอิสลามจังหวัดกระบี่ ซึ่งเสร็จพิธีแล้วท่านก็ให้โอวาทแก่ผู้ปล่อยตัวด้วยครับ ต่อไปครับผู้อำนวยการสถานพินิจจังหวัดกระบี่ครับกราบเรียนเชิญและท่านสุดท้ายครับ เจ้าของพื้นที่นะครับท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่ครับก็กราบเรียนเชิญ อย่างทั่วถึงทุกๆเรือนจำนะครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้ให้โอวาทไปแล้ว เรามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ได้รับการฝึกฝนพอสมควร ตำราเล่มใหญ่ก็คือกรอบของเรือนจำที่กักขังเราไว้นะเราไม่สามารถจะไปไหนได้เราเห็นนกกรงหัวจุกหรือนกแก้วหรือไม่ แม้อยู่ในกรงทอง เจ้าของป้อนข้าวป้อนน้ำมันก็ยังจิกกรงเพื่อจะออกครับมันไม่อยากจะอยู่ผมคิดว่าพวกเราก็คงจะเหมือนกันนะครับคงไม่อยากจะอยู่ในเรือนจำวันเดียวก็ไม่อยากจะอยู่ครับนะอันนั้นเป็นความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆสู่แดนดินนะถือว่าเป็นเป็นความเย็นฉ่ำจากน้ำธรรมดาแต่สำหรับพี่น้องชาวพุทธแล้วครับถือว่าเป็นน้ำที่ประเสริฐสุดแล้วนะที่วันดีๆนี้เราได้เห็นดีๆ